การเข้าตรวจสอบเข้าดูแลแล้วก็เข้าป้องปรามรวมถึงจับทำร้ายอย่างที่เราเห็นอยู่ในข่าวมีอาการคลั่งมีถือมีด
ภูธรภาค 8 มาแถลงในเรื่องของผลการปฏิบัติ ของภาค 8 นะครับในการที่จับกุมผู้ต้องหารายนี้นะครับออกและก็มีรถยนต์นะครับที่ใช้ในการกระทำความผิด ได้ยึดไปจังหวัดกระบี่นะครับ ได้ทำการสืบสวนขยายผลเป็นยาบ้าอยู่ 410,000 กว่าเม็ด
ลำพับได้แล้วก็ขยายผลลงมาถึง ผู้เกี่ยวพร้อม ยาบ้านะครับ 400,000 กว่าเม็ดนะครับโดยขนาดไหวอยู่ในพื้นที่ลำพับแล้วก็คลองท่อมแล้วก็เขตรอยต่อ3จังหวัดยาบ้านะครับมาจากนายต้อมซึ่งเป็นผู้สั่งการมาจากประเทศเพื่อนบ้านหลังจากนั้น
ไปขอเรียนเชิญครับ
ครับสำหรับ
ก็เป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องสื่อมวลชน
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่านะครับหน่วยเสือทีมปกครองรวมทั้ง
ในพื้นที่จังหวัดกระบี่และภาคใต้นะครับก็ต้องขอชื่นชมภาค 8 มาแถลงในเรื่องของผลการปฏิบัติ ของภูธรจังหวัดกระบี่นะครับ ได้ทำการสืบสวนขยายยาเสพติดเป็นยาบ้าอยู่ 410,000
ผมขอตั้งนี้ก่อนนะ ผมเคลียร์ดีก่อน ว่ามีอะไรมั่งในนี้ เอานะ อันนี้อยู่ตัวนั้นพอดีที่จะตั้งไว้เยอะไว้ให้เห็นชัด ไม่มีอะไรเลยนะ
เสือเก้าเปิดดิเสือเก้า ชี้ไว้ชี้ไว้ชี้ไว้ เก็บผ้าลูกชี้